สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์ประสงค์ผลกับรายการปั่นเปลี่ยนโลก รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณด้วยจักรยานครับ
ทีแรกเลยเพื่อความสนุกตอนหลังเพื่อสุขภาพ อ่าทีแรกปั่นพอเห็นเพื่อนปั่นบ้างเราอยากปั่นปั่นปั่นไปมาก็สนุกสนุกได้อย่างมันก็ได้สุขภาพของเราเอง
เพื่อสุขภาพของตนเองครับ ก็มีหวังจะได้แบบขึ้นเป็นทีมชาติสักครั้งนะครับในชีวิต
ก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ก็เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น
เพื่อสุขภาพ ตอนนั้นก็วิ่งจ็อกกิ้งมันปวดเข่า ปวดเข่าแล้วมาปั่นจักรยานก็หายแล้วก็ได้ผลเลย
ก็เห็นก็บอกว่าช่วยลดโลกร้อนได้ก็ อยากช่วยด้วยครับ
มีอีกหลายเหตุผลที่คนจะปั่นจักรยานไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น สุขภาพร่างกาย หรือแม้แต่การประหยัดพลังงาน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ปั่นจักรยานเพราะอะไร สำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคนที่ใช้จักรยานเปลี่ยนชีวิตของเขาครับ จนทุกวันนี้เขายังเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดกิจกรรมให้กับคนรอบข้าง และยังผลักดันเยาวชนให้ก้าวไปสู่ทีมชาติอีกด้วย อะไรที่ทำให้เขาอุทิศตัวให้กับจักรยานได้มากมายขนาดนี้ และจักรยานได้เปลี่ยนโลกของเขาได้อย่างไร ไปชมกันครับ อมรศักดิ์เพชรประพันธ์หรือพี่อมรของบรรดานักปั่นจักรยานในอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช พี่อมรเปิดร้านขายจักรยานอมรไบค์ที่กลายเป็นศูนย์รวมของกลุ่มคนที่รักจักรยานในอำเภอเล็กๆแห่งนี้ ก่อนที่เขาจะมาเปิดร้านขายจักรยานและเป็นนักปั่นจักรยาน เขามีอาชีพรับจ้างและมีปัญหาด้านสุขภาพ จนแพทย์แนะนำให้ผ่าตัดหัวเข่า
แต่ว่าเส้นรอยว่ามันเรื่องเรื่องนิด
แต่จักรยาน
ของแท็กไหมนี่
ได้เปลี่ยนสุขภาพของเขา และยังให้อาชีพกับพี่อมรอีกด้วย
ใส่จริงๆของพี่พี่ว่ามันมาจากประเด็นเรื่องหัวเข่ามากกว่านะคือพี่ไปเล่นฟุตบอล ไปเล่นฟุตบอลเสร็จปุ๊บก็เจอเกิดภาวะหัวเข่าหลุด แล้วก็ไปหาหมอคุณหมอบอกว่า มันต้องรับการผ่าตัด แต่พี่ตอนนั้นพี่ก็กลัวนะกลัวการผ่าตัดหัวเข่าเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเออลองใช้จักรยานในการปั่นดูเป็นการรักษาคือสร้างกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อบริเวณรอบ ข้อเข่าเนี่ยให้มันมา ประคองหัวเข่าไว้ อาจจะทำให้อาการดีขึ้น อ่าพี่ก็เลยออกไปหาจักรยานมาปั่นมันก็ดีขึ้นจริง มันเป็นการประคองข้อเข่าไม่ให้เจ็บ แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อมาก็หายจริงด้วย
จากที่ต้องผ่าตัดหัวเข่าเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ แต่เมื่อพี่อมรได้หันมาปั่นจักรยาน อาการที่เคยมีกลับหายเป็นปลิดทิ้งได้ขนาดนี้
หัวเข่าพี่หายเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะวิ่งไม่ได้อะไรต่างๆนะหัวเข่าพี่ก็เปิดประเด็นมากลับมาวิ่งได้วิ่งมาราธอนได้อะไรต่างๆได้กระโดดจากที่สูงได้ หัวเข่าพี่ตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยมันจะทำให้พี่ชอบจักรยานเยอะขึ้น
แต่อุปสรรคลูกใหม่กำลังเข้ามาหาชีวิตพี่อมรอีกครั้ง หลังจากที่เขาได้ปั่นจักรยาน พี่อมรหลงไหลและทุ่มเทกับการปั่นจักรยาน เขาได้ปั้นเด็กสร้างนักปั่นจักรยานเพื่อเข้าแข่งขันรายการต่างๆมากมาย แต่เงินที่ใช้สนับสนุนส่วนใหญ่เป็นเงินของครอบครัวพี่อมรเอง ทำให้รายจ่ายสูงกว่ารายรับ เกิดวิกฤตทางการเงินของบ้าน และทำให้มีหนี้สินเป็นจำนวนมาก
คือคือประเด็นนะมันมีมันมีความผิดพลาดจุดเปลี่ยนของพี่พอพี่เริ่มทำจักรยานเยอะเข้าพี่เริ่มมีกลุ่มพี่เริ่มสร้างเด็กพาเด็กออกไปแข่งขันในหนึ่งปีนี้พี่แข่งเยอะมาก ทุกเดือน นะทุกเดือนพี่ออกแข่งจักรยาน ขอสุดท้ายที่พี่เจอปัญหาก็คือพี่ไปแข่งที่สุไหงโกลกณตอนนั้นพี่ไม่รู้ตอนที่พี่ไปนะ ว่าตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไง รายได้รายรับเป็นยังไง balance กันไหมรายจ่ายกับอะไรต่างๆเนี่ย พอเช็คปุ๊บ พี่สลายเลยตรงที่ว่า หักของในร้านหมดแล้วพี่ติดลบอยู่เกือบสามแสน สองแสนปลายๆ
เมื่อเจอวิกฤตปัญหาสภาพทางการเงินของครอบครัวทำให้พี่อมรปรับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิตทั้งหมด เขาได้นำแง่คิดที่ได้จากการปั่นจักรยาน มาทบทวนปัญหาทุกอย่าง และดำเนินธุรกิจนี้ต่อไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง และนั่นทำให้พี่อมรผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้
ในมุมมองของพี่นะ ที่การใช้จักรยานเนี่ยถ้าถามว่าเราปั่นจักรยานแล้วมันทำให้ชีวิตช้าลงเนี่ยมันใช่ แต่มันมีรูปแบบของมัน จักรยานสอนพี่ให้ใช้ชีวิตได้ช้าลง ใช้สมองคิดได้เยอะขึ้นการที่พี่ขี่จักรยานแล้วมันมาปรับใช้ชีวิตยังไง มันต้องระวัง การใช้ชีวิตก็เหมือนกันมันต้องระวังเหมือนกันใช้จักรยาน ถ้าพี่ใช้ชีวิตที่ขี่จักรยานแล้วประมาทก็เหมือนกับพี่เดินทางของชีวิตของพี่ถ้าพี่ประมาทนะพี่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย พี่อาจจะล้มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ล้มหนักมาก เพราะการใช้จักรยานก็เหมือนกันถ้าล้มแล้วก็แค่ลุกขึ้นใหม่แล้วก็ปั่น ง่ายกว่า
จักรยานยังเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของพี่อมรกับครอบครัวให้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง
เป็นทริปแรกของพี่สาวนะที่พี่พี่ดึงดึงพี่สาวเข้ามามาปั่นจักรยานนี่ คือพี่จะมีผู้ชายเยอะแล้ว ก็เลยบอกว่าเออน้องน่าจะมาปั่นจักรยานด้วยนะเพื่อจะได้มี สาวๆมีผู้หญิงเข้ามาร่วมปั่นกิจกรรมกับเราด้วย เขาก็เลยทำการว่าเออตกลง
เมื่อก่อนเห็นพี่วอนขี่คืออยากขี่พอไปขี่เออชอบอยากให้คนอื่นเขามาร่วมสนุกด้วยอะค่ะ เมื่อก่อนถ้าออกกำลังกายก็แค่ไปวิ่งไปเดินอะไรอย่างนี้แต่ถ้าไปปั่นจักรยานคือเราได้ไปไกลกว่าที่เราเห็นนะคะ
ก็หลังจากเริ่มต้นใหม่นะก็คือเอาจักรยานเข้ามามีบทบาทในเรื่องของจากเขาไม่เคยขี่บอกต้องมาขี่แล้วนะ
เออใช่
ต้องมาขี่แล้วเราต้องเริ่มต้นใหม่ จะต้องดึงครอบครัวกลับมาเอาลูกมาด้วยพาลูกไปเที่ยวด้วยตอนนั้นลูกก็ยังเล็กยัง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 มันปั่นไม่ได้
ยังเล็ก ใส่รถกระบะไปลูกนั่งรถกระบะไปอะค่ะ
อ่าคือลูกก็มีส่วนร่วมก็แค่ไปนอนกลางเต็นท์ด้วยกันอ่าแล้วก็ไปกับครอบครัวคือไปเป็นครอบครัว
ค่ะ
เมื่อเมื่อก่อนพี่ก็ไปคนเดียว จัดทริปนะ พอหลังนี่จักรยานมันมีส่วนร่วมก็คือน้องต้องปั่นจักรยานแล้วพอน้องไปปุ๊บพี่ไปปุ๊บลูกสองคนก็ต้องไป
ไปด้วย
ก็ตามรถ service ก็ไป นั่งรถ service ไปทีนี้ลูกก็จะเริ่มไปเห็นมุมมองของพี่ว่าเออนี่ครอบครัวของเรานะแม่ก็ปั่นพ่อก็ปั่นไอ้ตัวเล็กมันเลยอยากจะปั่นด้วย
ลูกขอปัดด้วย
อ่าแล้วทีนี้ลูกก็จะซึมซับวิถีชีวิตของเราพี่ก็พาครอบครัวพาลูกไปสัมผัสธรรมชาติไปกางเต็นท์นอนลูกมีความสุขมากลูกบอกว่าสนุกมากเมื่อไหร่พ่อจัดทริปจักรยานอีกขอไปด้วย หลังๆปุ๊บ มันก็เป็นการจูนชีวิตจักรยานครอบครัวเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว
นอกจากนี้ลูกสาวพี่อมรยังได้ซึมซับความสุขที่ได้จากการปั่นจักรยาน จนทำให้ลูกสาวทั้งสองคนของเขา ตัดสินใจที่จะเป็นนักกีฬาปั่นจักรยาน
ค่ะก็คือว่าอยากจะเดินตามรอยเท้าของพ่ออะค่ะ ก็คือช่วงป สามเนี่ยพ่อได้พาไปที่สนามราชภัฏแล้วไปดูพี่ๆเขาแข่งแล้วก็เกิดอาการที่ว่าอยากจะแข่งด้วยอะค่ะก็เลย คิดว่าอยากจะให้ถึงทีมชาติค่ะ ก็เพราะมันสนุกดีค่ะมันท้าทายดีค่ะมันต้องใช้ความคิดใช้อะไรหลายๆอย่างปั่นหาความสนุกแล้วเวลาปั่นเนี่ยมันจะได้เพื่อนเยอะอะค่ะ
นอกจากพี่อมรจะเป็นคนปั่นจักรยานแล้ว พี่อมรยังเป็นตัวตั้งตัวตีให้คนในชุมชนหันมาปั่นจักรยาน ในชื่อกลุ่ม อมรไบค์แฟมิลี่
ก่อตั้งมาเนี่ยมันจะใช้เป็นชื่อของชมรมจักรยานท่าศาลา ก็เป็นการชักชวนนะเป็นการชักชวน จากพี่ปั่นกันสี่คนสี่คนก็เริ่มมีเด็กเข้ามาใหม่เด็กก็ชวนอีกคนหนึ่งเข้ามา เขาเห็นกลุ่มแล้วก็ความสนุกในการปั่นเขาเห็นความเป็นกันเองความสนิทสนม ก็แต่ละคนก็เริ่มไหลมาสู่จุดหมายเดียวกันสมาชิกของพี่ตอนนี้พี่ว่าน่าจะติดประมาณ ห้าหกสิบ คนประมาณหกสิบคนแต่ว่าเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยก็จะประมาณนี้ก็คือแต่ละคนจะว่างไม่เหมือนกัน วันนี้น่าจะยี่สิบกว่านะ น่าจะติดประมาณยี่สิบกว่าคน ก็โดยส่วนตัวแล้ววันธรรมดาอย่างเงี้ยเราจะรวมตัวกันยากเพราะแต่ละคนก็ต่างมีภารกิจคือทุกคนก็สละเวลามานี่คือความเป็นท่าศาลา
เช่นเดียวกันกับวันนี้ ที่กลุ่มนักปั่นจักรยานได้นัดรวมพลเอาจักรยานคู่ใจออกมาทำกิจกรรมที่พวกเขารัก พูดคุย แลกเปลี่ยนและร่วมเดินทางไปบนถนนสายเดียวกัน ถนนของคนที่มีหัวใจรักการปั่นจักรยาน
ทีแรกก็ปั่นกับเพื่อนในแถวบ้านนะทีนี้ก็เพื่อนชักชักชักนำมาให้รู้จักพี่มอนแล้วก็ได้ถีบกับทีมพี่มอนอย่างนี้ครับ ก็ดีครับทุกคนส่วนใหญ่ก็ให้เกียรติกันนะครับไม่ไม่เอาเปรียบกัน ส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวไปกลุ่มไปแข่งขันไปเที่ยวไปพักผ่อน ก็โอเคครับดีครับมีเพื่อนดีๆเยอะ
ตอนแรกผมมาเล่นบาสอยู่ครับแล้วก็วันหนึ่งก็เดินเข้ามาที่ร้านแล้วน้ำมอนก็ชวนไปปั่นจักรยานก็คนที่ชวนผมเข้ามาก็น้ำมอนครับคุณอมรศักดิ์เพชรประพันธ์มีสังคมเยอะขึ้นครับกว้างขึ้นรู้จักเพื่อนเยอะขึ้นครับ ก็ในกลุ่มที่อยู่กันก็อยู่กันเหมือนกับคือเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
มีเพื่อนฝูงชักเข้ามาให้ขี่จักรยานก็ ก็มีเยอะนะไป ไปเปิดต่างๆแบบ ตามกลุ่มต่างๆตามตัวทั่วจังหวัดอื่นเนี่ยนะก็มีมีเชิญมาให้ไปร่วมกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย รู้สึกดีมากเลย ได้เที่ยวอะไรได้อะไรแบบเนี้ยดีได้ออกกำลังกายไปด้วยสนุกสนานนะ
ในชีวิตของคนคนหนึ่งอาจพบกับเรื่องราวมากมายที่เป็นจุดเปลี่ยนให้ชีวิตดีขึ้น เช่นเดียวกับพี่อมรได้พบกับจักรยาน นอกจากจักรยานจะเปลี่ยนชีวิตของพี่อมรแล้ว จักรยานยังทำให้พี่อมรรู้จักคำว่า มิตรภาพ
ก็คือเราจะได้มีมิตรภาพที่ได้บนหลังอานนะคือความประทับใจส่วนหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นมุมมองของเด็ก ความสนุกในวัยเด็กและผู้ใหญ่ได้มีส่วนร่วม กิจกรรมมันเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่กับกลุ่มทั้งกลุ่ม เราจะแน่นแฟ้นกันมากขึ้นถ้าเรามีกิจกรรมร่วมกันเยอะขึ้น เราไม่ได้เพียงแต่มาขี่จักรยานแต่เรามาสานความสัมพันธ์เรามาเติมน้ำใจให้กันมีมิตรภาพมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะถามว่าทุกๆคนทุกๆครั้งที่พี่ออก สิ่งที่เราได้ก็คือ มิตรภาพที่มันเกิดมันเกิดโดยธรรมชาติของมัน มิตรภาพมันก่อเกิดได้ตอนไหนตอนที่เราช่วยเหลือกัน นะความรู้สึกดีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ เราหาได้บนหลังอาน ถ้าเรามาถูกทาง แต่ถ้าเราตึงเกินไปเราควิกกับอะไรที่เยอะๆความเร็วต้องจัด ระยะทางต้องไกลสิ่งพวกนี้มันจะหายไป มันจะโดน drop ลงไปมิตรภาพมันจะขาดหาย
ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ แง่คิดที่พี่อมรได้จากการปั่นจักรยาน ทำให้พี่อมรได้ดำเนินชีวิตมาจนถึงจุดนี้ จุดที่ได้เรียนรู้ชีวิตและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
ไม่ว่าจะเป็นความสุขส่วนตัวความสุขครอบครัวความสุขของคนส่วนส่วนมาก คือการออกปั่นจักรยานของพี่พี่พี่เน้นความสุขของคนกลุ่มใหญ่เป็นหลัก สมาชิกของพี่ทุกคนมีความสุขที่ออกมาร่วมปั่นด้วยกันพอพี่เห็นเขามีความสุข พี่ก็มีความสุขเข้าไปด้วย เมื่อไหร่ที่พี่มีความสุขครอบครัวพี่ก็จะมีความสุขทุกคนจะสามารถค้นหาตัวตนของตัวเองได้ ความสุขมันอยู่ง่ายมากเขาโลดแล่นบนจักรยานนะแล้วก็ไหลไปตามเส้นทางของธรรมชาติ การที่เขาเห็นอะไรแล้วเขาบอกพี่ว่าโอ้โหเส้นทางนี้สวยมากเลยไม่เคยเจอหัวใจพี่พองโตมากว่าอย่างน้อยพี่ได้พาเขามาสัมผัสอีกบทบาทหนึ่งของชีวิต
ถือได้ว่า จักรยานเข้ามาเปลี่ยนโลกของพี่อมรไปโดยสิ้นเชิง
ถามว่าโลกนี้ก็โลกใบเดิมนะ ไอ้สิ่งที่เปลี่ยนนะพี่ไม่ได้เปลี่ยนโลกหรอก แต่พี่เปลี่ยนมุมมองของพี่จักรยานมันสร้างแรงผลักให้พี่ จากสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย มุมมองในการเปลี่ยนของพี่มันเปลี่ยนที่ความคิด หลังจากที่พี่สัมผัสมันมาแล้วก็อยู่กับมันมาสิบกว่าปีเนี่ย พี่ถือว่าจักรยานก็คือชีวิต ชีวิตของพี่ก็คือจะขาดมันไม่ได้ แต่ถามว่า มันคืออะไร ทุกคนต้องมาสัมผัสเอง มันมีความสุขยังไงต้องมาสัมผัสเองมันเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงก็ต้องมาสัมผัสเอง สุดท้ายนี้นะครับคำคมของพี่ก็คือ ชีวิตมันก็เปรียบเสมือนจักรยานนะถ้าอยากจะให้มันสนุกเราก็ต้องรู้จักถีบ จำไว้นะครับถ้าเราไม่ถีบชีวิตเราก็จะไม่ดำเนินการถ้าเราไม่ถีบจักรยานมันก็ไม่ไปข้างหน้า
และนี่คือเรื่องราวของพี่อมรศักดิ์เพชรประพันธ์ ผู้เรียนรู้ชีวิตจากการปั่นจักรยาน และจักรยานก็ได้เปลี่ยนแปลงโลกของเขาไปอย่างสิ้นเชิง และคุณผู้ชมล่ะครับ อยากมาปั่นให้โลกเปลี่ยนกับเราไหม สำหรับวันนี้รายการปั่นเปลี่ยนโลกหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ